สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เป็นวันสบายของใครหลายๆคนนะครับ ทีมงานตัวพ่อและไกด์สงขลาครับ เรามีเรื่องราวที่สบายๆชิลๆมาให้ได้ดูนะครับ เราพาลงพื้นที่ไปทานกาแฟกันที่ร้านนี้ครับ เป็นร้านกาแฟรถตู้นะครับ ตั้งอยู่บริเวณลานจอดรถริมชายหาดชลาทัศน์แหลมสมิหลาจังหวัดสงขลานะครับ เป็นกาแฟแนวอินดี้อินดี้ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ครับนี่ครับ ชื่อว่าร้านมุ่งมั่น Coffee กาแฟอินดี้ริมเลครับ เป็นร้านกาแฟรถตู้เก่าๆเก๋ๆเล็กๆแบบนี้ครับ ที่มาจอดขายกาแฟขายเครื่องดื่มตอนเช้าครับ ที่บริเวณชายหาดชลาทัศน์ครับ ร้านนี้ครับมีสโลแกนเด็ดๆเลยครับ กาแฟหลักสิบวิวหลักแสน คนขายหลักร้อย คนคอยหลักล้านครับ ว่างั้นครับ เก๋เลยครับ เช้าๆก็จะมี ผู้คนครับ นักท่องเที่ยว นักปั่นจักรยานมาแวะเวียนซื้อกาแฟสดอะไรเครื่องดื่มอะไรแบบนี้แหละครับ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ นี่ก็ เพื่อสังคมครับ มีเจลแอลกอฮอล์มี นี่ <laughs> ลูกค้าดูก็รู้ก็มีความสุขแค่ไหนครับ ร้านกาแฟ ร้านนี้ครับ ขายตั้งแต่หกโมงครึ่งครับ จนถึงสิบเอ็ดโมงครับ หยุดเฉพาะ วันอังคารนะครับ จุดเด่นของร้านนี้ครับ ลูกค้าก็ มาซื้อมากินมาเลือกทานอาหารเลือกที่นั่งได้ตามใจชอบแล้วครับ ใครจะนั่งตรงไหนก็หยิบเอา โต๊ะเอาเก้าอี้ไปวางได้เลยครับ ชอบมุมไหนก็เอามุมนั้นครับ ตอนนี้กำลังมาจริงๆครับ ร้านกาแฟแบบแนวอินดี้อินดี้ดิบๆครับชงกันสดๆแบบนี้ครับกำลังได้บรรยากาศเลยครับ ยิ่งที่ชายหาดแหลมสมิหลาครับ ตรงนี้ครับนั่งชมวิวกินกาแฟริมทะเลนั่งคุยกันแบบนี้ครับ วันอาทิตย์มารวมตัวกันเช้าๆครับ เพื่อนเพื่อนหลายๆคนมานั่งกินกันคนนู้นคนนี้ก็ซื้อมามากินกาแฟ เป็นกาแฟสดสูตรโบราณนะครับนี่ครับเจ้าของครับนี่ครับเจ้าของก็คือคุณวิรุณคงพลพิบูลครับ หรือว่าคุณโดมอายุ สี่สิบสาม ปีครับ เคยทำธุรกิจอยู่ที่กรุงเทพครับ ตอนหลังก็กลับมาที่สงขลาครับ มา ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ ว่างๆครับเนี่ยครับก็มาเปิดร้านกาแฟอยู่ที่ริมแหลมสมิหลานะครับ เป็นกาแฟรถตู้ครับ ไม่ได้มีประจำทั้งวันนะครับ เฉพาะช่วงเช้า จนถึง สิบเอ็ด นาฬิกานะครับนี่ครับนักปั่นนักอะไรเนี่ยครับ ก็มาแวะเวียนมากินกันเลือกที่นั่งตรงไหนเอาที่สะดวกสบาย คุยกันแบบชิลๆวันอาทิตย์ครับ ไม่ต้องมีอะไรมากครับร้านนี้ครับเนี่ยมีโต๊ะเล็กๆมีเก้าอี้เล็กๆก็โอเคแล้วครับราคาก็ สมเหตุสมผลครับสมบรรยากาศสมสโลแกนครับกาแฟหลักสิบเนี่ยแก้วก็ประมาณสักสามสิบสี่สิบครับเครื่องดื่ม ทุกคนก็ มาแวะเวียนกินกันได้ครับ ราคาสบายๆวิวสวยๆนั่งคุยกับเพื่อนนั่งคุยกับพรรคพวกครับ สุดยอดเลยครับ นี่เป็นอีกบรรยากาศอีกหนึ่งสีสันครับริมชายหาดชลาทัศน์ครับ ที่ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเราเอามาให้ได้ดูกันนะครับเพื่อใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนักท่องเที่ยวผู้คนชาวสงขลาได้ไปตอนเช้าๆก่อน สิบเอ็ดโมงเนี่ยครับ ก็แวะเวียนกันไปได้นะครับถ้าอากาศดีๆถ้าฝนไม่ตกถ้าคลื่นไม่แรงอะไรเนี่ยก็เปิดตลอดครับอยู่เฉพาะวัน อังคารนะครับนี่ยกนิ้วให้เลยครับดูก็รู้ว่าบรรยากาศนี่สุดยอดเครื่องดื่มก็สุดยอดทุกอย่างโอเคหมดครับ นี่ สาวๆนี่มานั่งปูเสื่อครับมีหลากหลายครับใครจะปูเสื่อใครจะนั่งกินพ่อพาลูกมาเพื่อนเพื่อนมากันอะไรเนี่ยครับ สบายไหมครับดูสิครับนั่งแอบหลังต้นสนหลบ ลมแรง นี่คุยกันไปแบบนี้เยี่ยมครับ เป็นอีกหนึ่งสีสันอาชีพครับนี่ครับนักเรียนนักศึกษาก็มากันครับ ร้านกาแฟแนวนี้กำลังมาเลยครับ ก็มีอาหารเช้าด้วยนะครับที่ร้านกาแฟ มุ่งมั่นคาเฟ่นี้ครับก็มีอาหารเช้าเป็น เมนูไข่กระทะนะครับนี่ครับเมนูไข่กระทะครับก็เสิร์ฟกันแบบร้อนๆทำกันแบบสดๆจ่ายกันสดๆเลยครับทอดกันสดๆเลยครับ นั่งดูวิวสดวิวทะเลคลื่นลมริมชายหาดชลาทัศน์ที่บรรยากาศไม่ต้องห่วงครับโอ้โหสุดยอดหาที่ไหนได้เลยครับแบบนี้ครับ ชิลจริงๆครับ นี่เป็นสีสันที่ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับเราพยายามหามุมดีๆหาเรื่องราวดีๆร้านดีๆร้านสบายๆในราคาหลักสิบนะครับแต่วิวนี่หลักแสนหลักล้านเนี่ยเราเอามาให้ดูครับเป็นสีสันการประกอบอาชีพโอ้โหดูครับดูครับเลยครับ สองท่านนี้ครับนั่งริมเลเก้าอี้ตัวเดียวครับ มันเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ย ต้องการเลยครับแบบนี้ครับ เรื่อยๆครับ slow life ครับไม่ต้องรีบครับ จิบกาแฟริมทะเล มันเป็นอะไรที่สุดๆเลยครับเช้าๆเนี่ยฮะ ลมแรงไปหน่อยนะครับช่วงนี้ครับกำลังลมกำลังขึ้นครับเขาว่าลมกำลังขึ้น น้ำทะเลก็ค่อนข้างจะ แรงแรงเอาเอาการครับช่วงนี้ แต่ก็ยังพอทนครับยังได้ครับยังมานั่งชิลๆกินกาแฟแบบนี้ครับ หลากหลายสีสันหลากหลายอารมณ์นะครับแล้วแต่ใครจะชอบมุมไหนตรงไหนก็หยิบโต๊ะหยิบเก้าอี้ไปนั่งกินก็ได้ครับมาเป็นกลุ่มมาคนเดียวมาได้หมดครับ กับรถตู้เก่าๆแนวอินดี้มุ่งมั่น Coffee ครับชื่อนี่โอเยี่ยมครับนี่เป็นอาหารเช้านะครับเป็น ไข่กระทะโอ้โหน่ากินจริงๆครับเดี๋ยวมีกุ้งมีแฮมมีไข่โอ้โหน่ากินครับ ทำกันสดๆจริงๆครับตรงนี้ครับร้อนๆเลยครับเสิร์ฟกันแบบร้อนๆเป็นอาหารเช้านะครับ ทานกับกาแฟ เข้ากันได้ดีครับนี่พาลูกพาพ่อแม่พาครอบครัวครับมานั่งคุยกัน หลากหลายวัยครับมีทุกมีทุกวัยครับมีทุกกลุ่มครับแล้วแต่ครับจะมานั่งกันครับ ยิ่งเช้าๆนี่ดีเลยครับอากาศไม่ร้อน กินกาแฟเสร็จก็ไปเดินเล่นชายทะเลครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ นี่ครับเครื่องชงกาแฟเนี่ยมาจากอิตาลีนะครับเนี่ยครับมาจากอิตาลีเราถามคุณโดมแล้วนะครับ ไม่เหมือนกาแฟไม่เหมือนเครื่องชงที่อื่นนะครับ เป็นเครื่องชงกาแฟเฉพาะตัวครับดูครับนี่เนวไม่รู้คุณนี่ครับน่ารักมาก
มีกิมมิคด้วย วันนี้เราได้รักแท้หรือแค่เหงา รักแท้ค่ะ
เรามีแรงบันดาล
นี่ครับ มีอะไรกิ๊บเก๋ฟังคุณโดมบอกที่มาของร้านกาแฟ ที่ทำขึ้นมาครับ
ครับ เดิมทีคือสงขลามันจะไม่มีแบบ